สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ นี่ก็จะมาลอง test ปืนนะครับ ชุดนี้ก็เป็นรางไม้นะครับ มีท้ายพยุงอยู่หนึ่งแล้วก็ไม้สักอยู่หนึ่ง แล้วก็ยกยิง กับพีเขาควายนะครับ ตัวนี้เป็นปีก Super Roller นะครับ เดี๋ยวไล่ตั้งแต่กระบอกแรก เอายกยิงก่อนนะครับ ปีก Super Roller นะครับ ตัวนี้ ยาวน่าจะอยู่ที่ สี่สิบห้านะครับ เป็นรางไม้นะครับ ไม่พลาดนะครับ แรงมากนะครับ เราไปตั้งขวดใหม่นะครับ ขึ้น safe ไปแล้วนะครับ บอกแรกผ่านนะครับ บอกที่สองนะครับ เป็นพยุงนะครับ ปีกห้าสิบเซนนะครับ นี่ครับ แกะลายนะครับ
ยายมีกับข้าวก่อนนะ
ไม่พลาดนะครับ น้ำไหลกันนะครับ บอกที่สองนะครับกระบอกที่สามไม้สักนะครับ เบามากนะครับกระบอกนี้ น่าจะไม่ถึงสองโลนะครับ ไม่พลาดนะครับ ทั้งสามนัดนะครับ ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกนี่เป็น ยกยิงนะครับ สายสีเขียวนะครับ นี่นะครับ ไม่พลาดนะครับ ทั้งสามนัดนะครับ ถือว่าผ่านนะครับรางไม้นะครับ เทสเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับให้ดูงานอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แสงนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จัดส่งให้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ผม แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ นี่นะครับ กระบอกนี้สวยมากนะครับ พยุงนะครับ ตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาแกะลายด้วยนะครับ มังกรนะครับ อ๋อมันจะแถมปีกแกะลายให้นะครับ ถ้าปีกทำสีจะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะครับ ความยาวของรางก็มียาวสุดเมตรสี่สิบนะครับรางไม้ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ